ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มาอีกหน้าหนึ่งครับ หน้านี่คือสิแม่น โอ้ ห้วยบ่พี่น้อง น้ำมาเป็นคลองเลยครับ มาจาก ป่าอยู่ข้างบนครับ สำหรับหน้านี่รับน้ำ จากข้างบนครับ เพราะว่าต้นนี้เป็นนาติดห้วย <coughs> พิกัดก็อยู่บ้านดอนแก้ว ตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่โน่นป่าครับ แถวนี้เขาเรียกว่าป่าหนองตูม น้ำเบิดขวงเขตลงมาหมองนี้ครับ มาเป็นห้องเลย ตอนนี้มาไวแน่ ปกติก็สิประมาณเดือน9กับเดือน10ครับ เนี่ยก็ได้มาก็เรียบร้อยครับ เขาเกิดงามอยู่พี่น้อง แต่ว่า เจอน้ำ ที่หน้าอื่นเพิ่นขาดมาใส่ครับ เพิ่นก็บ่ได้หว่านคือกันจักสิว่าจั่งใดครับเพิ่นขาดมา โอ้ย คักครับกกยูคา อยู่บนคันแท่ที่ปลูกไว้ครับนี่เอาบ่อยู่พี่น้องเอาบ่อยู่ ครับสำหรับคลองนี่คงสิเป็นดินโพนเด้นี่ขนาดดินโพนพี่น้อง ขาดคือกันครับดินโพนครับน้ำมาแห้ง เอาบ่อยู่ มื้อนี้ได้โอกาสครับ ว่าสิมา หว่านข้าวใหม่ แล้วก็สิอัดคันแท่ขาดน้ำครับ บ่แล้วดอกพี่น้องรอบที่สองครับนี่ตัวนี้ นี่ขนาดว่าปองน้ำนี่เฮ็ดฝายน้ำล้นไว้ครับ ติดกอไผ่ว่าให้เพิ่นมาทางพี่ เพิ่นบ่เลี้ยวพวงมาลัยไปพุ่น โอ้ยกอไผ่เอาบ่อยู่ครับ โอ้มีพวงมาลัยก็ไปตามคลองเก่าแล้วครับ นี่เปิดทางให้ใหม่ เพิ่นก็บ่อยากมาแล้วเพิ่นอยากไปทางเก่าเนาะ โอ้ยผีสมัยเก่าบ่คันแม่นเนาะพี่น้องเพิ่นเที่ยวทางเก่า บ่แม่นผียุคใหม่ไปทางใหม่ เอ้า ผีน้ำจังบ่กัน ครับ นี่ ออกนี่ก็สิประมาณยาวจัก3 เมตรครับพี่น้อง โอ้คันแม่นใส่ดินก็อยู่ประมาณเดียว ครับ6 คิวเด้อพี่น้อง6 คิวก็อยู่ประมาณรถ10 ล้อหนึ่งนะครับรถ6 ล้อครับ6 ล้อหนึ่งประมาณ6 คิว กันนั่นกันนี่เนี่ย โอ้ พี่น้อง มาตรวจ จังหวัดตัวนี้ บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกคลิปนี้อัดแต่กันแท้ครับ อัดกันเทื่อแล้วก็คือสิหว่านข้าวแล้วครับ ยกซับพร้อม เอา ลุยเบิ่งอีกจักยกครับ โอ้ แม่นบ่อยู่ก็คือสิแม่นเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เว้าถึงมาแท้ก็พวกหัวพวกชาวนาผู้ดี สิแม่นพวกเก็บพวกกินเล่นพุ่นก็คงสิเป็นรุ่นตกแล้วครับ รุ่นร่วงลง จักยามใดสิขึ้นละ แม่นเซียนงัวก็งัวลงครับ อันนี้ชาวนาดิ เป็นจั่งใด คุ้มมาแบบคัก โอ้ย ลุ้นกันอีกครับ อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็แบบนี้บ่ค่อยรอดครับ แดดสองหนก็บ่สองละงานนี้ หว่านเข้าไว้บักหอยก็กินครับ น้ำท่วมหม่องใดบักหอยกินหม่องหั้น โอ้ คือคักพี่น้อง หัวโล้นกินคนจอบ ผีปอบกินคนโซ่ครับพี่น้อง ว่าบ่เป็นละ โบราณเพิ่นพาว่า โอ้ บ่แม่นห่วยนะครับ มาอีกตั้งแต่เทื่อหนึ่งครับ ที่สองครับ อยู่บ่อยู่ก็บ่ฮู้ครับ หมู่ก็หลายครับ มีแต่เขาเปียก บ่เป็นหยังม่วนๆ แต่ว่าชาวนาเฮ็ดให้ม่วนจังหยัง หากินพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ขาดมาก็เรียบร้อยครับ กองเก่ากองเก่ากินไข่ครับ มันโพดคือกัน ม่วนบ่ม่วน ผมบอก 16 คิว ผมว่าบ่อยู่คือกันครับ ปีนี้ก็ลุยอีกคือเก่า รถไถว่าปีหน้า ปีหน้าว่าปีนี้ เอา ลุยครับพี่น้อง เอาไปกินแล้วครับ ไก่ป่า ชาวนาพ่อครับ นี่บ่ออก คุ้มครับ คุ้มปีนี้ หว่านข้าวสองเทื่อก็ได้หลายกว่าเก่าล่ะครับ สองเทื่อ หว่านหลายได้หลาย หว่านน้อยได้น้อย หว่านแบบนี้ หว่านแต่ข้าวปลูกเบิดละงานนี้ เอา พี่น้องมาลุย จักยกครับ หว่านไถ สองเทื่อแล้ว คือสิหว่านข้าวรอบหนึ่งครับ หว่านยาวๆ เป็นจั่งใด ครับ คลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ โอกาสหน้าว่าใหม่ พ้อกันอีกครับ นี่ สวัสดีครับ